สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับแฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินปีหนึ่งแล้วด้วยซ้ำนะคะค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำทำนายกันนะคะ โดยคำทำนายจะลงเป็นคลิปนะคะ คราวนี้สำหรับแฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาหนึ่งปีไปแล้วนะคะ คนแรกก็จะเป็นนะคะ ชื่ออ้อยทิพย์นะคะ คนแรกจะเป็นอ้อยทิพย์นะคะ อ่าขอเปิดให้ดูชะตาชะตาที่ชื่อเขา อ่าของอ้อยทิพย์นะคะ การงาน การเงินนะคะ ความรัก สุขภาพ สิ่งที่จะต้องระวังอ่า อันนี้ของอ้อยทิพย์นะคะ อ้อยทิพย์แฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาหนึ่งปีไปแล้วนะคะ อันนี้คนแรกก็จะเป็นอ้อยทิพย์นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะไพ่ใบนี้ในเรื่องการงานก็จะหมายถึงในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆเข้ามาจากผู้ใหญ่นะคะ อันนี้คือการได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เข้ามาในเรื่องของการงานค่ะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้ก็จะต้องใช้จ่ายโดยการวางแผนให้รัดกุมนิดนึงนะคะ รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องอ้อยที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของบัตรเครดิตอะไรต่างๆที่มีอยู่นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องการเงินได้ไพ่ Justice ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าต้องรอบคอบระมัดระวังวางแผนในการใช้จ่ายในเรื่องเงินทองให้ดีๆ ในช่วงนี้นะคะสำหรับอ้อยทิพย์การงานการเงินไปแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นในเรื่องของความรักค่ะ ความรักอะไรที่จบไปแล้วนะคะ ที่จบไปแล้วนะคะ ที่มันมันเขาเรียกว่าไงคือคือมันห่างไปแล้วอะนะคะ แต่เราอาจจะยังรู้สึกอะไรอาวรณ์อยู่ ยังคงรู้สึกว่าคิดถึงอยู่นะคะ อันนี้ก็คือการหวนคิดถึงอดีตค่ะ การยังยังไม่ปล่อยวางจากความรู้สึกณตรงนั้นนะคะ อันนี้คือไพ่ตำแหน่งในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นนะคะลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปข้างหน้าค่ะนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปนะคะ ก้าวไปข้างหน้าของเรานะคะ คราวนี้นะคะ การงานการเงินความรักแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะ คราวนี้ในเรื่องสุขภาพก็ระวังในเรื่องของขา ระวังในเรื่องขาข้อเท้าหัวเข่า ระวังในเรื่องของการเดินการลื่นนะคะ การสะดุดค่ะ อันนี้นะคะสุขภาพ ระวังเรื่องข้อเท้า ระวังเรื่องหัวเข่า ระวังการเดินสะดุดนะคะ ลื่นล้มประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องระวัง อันนี้ได้สิ่งที่ต้องระวังได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ คราวนี้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็คืออาจจะกำลังคิดที่จะลงทุนทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าไพ่ตำแหน่งการเงินเมื่อกี้เข้ามาก็คือได้ไพ่ใบนี้เข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาในในในหัวข้อที่เราว่าสิ่งที่จะต้องระวังก็คือไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี่ก็คือระวังในเรื่องของการลงทุน ถ้ามีใครมาชวนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าถ้าชะลอได้ในเรื่องการลงทุนก็คือชะลอไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ต้องระวังการผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือของอ้อยทิพย์นะคนแรก คราวนี้เดี๋ยวของคนที่สองนะคะ คนที่สองก็คือเติ้ลนะคะ ขอตัดไพ่แป๊บหนึ่ง เติ้ลจะเป็นคนที่สองแฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินหนึ่งปีไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเติ้ลอ่ะ เติ้ล การงานนะคะ การงานเติ้ล การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็สิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ใบแรกขึ้นมาในเรื่องการงาน อ่า คราวนี้การงานในช่วงนี้นะคะ การงานในช่วงนี้ ถ้าเป็นงานที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับเติ้ล งานที่เราทำมาก่อนหน้านี้ หรืองานที่เราทำมานานแล้วในช่วงนี้เขาเรียกว่ายังไม่ค่อยมั่นคง นะคะ งานยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ค่ะ ถามว่ามันมีเข้ามาบ้างไหมมีแหละ แต่ยังน้อยอยู่ค่ะ แล้วก็นี้เขาเรียกว่าเราคิดนะคะ คิดในเรื่องของการวางแผนหาเงินหารายได้ รายได้หนึ่งที่มันลดลง เราก็จะหารายได้อะไรที่มันเสริม หรือรายได้อะไรที่มันเพิ่มขึ้นให้เรานะคะ ให้เราไม่ได้มีรายได้เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ นี่เรื่องรายได้ในเรื่องงานก็คือจะมีทำอะไรสองอย่างหาเงินสองทางนะคะ แต่ถามว่าถ้าเป็นในเรื่องงานประจำที่เราทำมาก่อนหน้านี้หรือธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ ก็คือช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ งานอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ นะคะ คราวนี้การงานไปแล้ว คราวนี้มาในเรื่องของการเงินอ่ะ การเงินในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาเยอะอยู่นะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ย่อท้อไม่กลัวในเรื่องอุปสรรคไม่กลัวปัญหา เป็นคนที่ขยันนะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราวุ่นวายอยู่กับการหาเงิน ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็คือจะวุ่นวายอยู่กับการหาเงินหาทองของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ยังหมายถึงว่าเงินทองจะมาได้ได้มาจากในเรื่องของสังคมหมู่มาก คนหมู่มาก หรือขายของออนไลน์นะคะ อันนี้ก็คือจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็คือเป็นความเหนื่อยที่เราเราทำของเราได้นะคะ การงานการเงิน แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เป็นความรักที่ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มีอุปสรรค ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะอยู่กับในโลกของออนไลน์ค่อนข้างเยอะ หรือเขาเรียกว่าใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ในเรื่องของการทำมาหากิน หรือเขาเรียกถ้าช่วงขายออนไลน์ช่วงนี้ก็คือมันจะมีออเดอร์มีอะไรเข้ามาหาเราค่อนข้างดี นะคะ การงานการเงินความรักค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็คือการปวดหลัง นะคะ การปวดหลัง การปวดบั้นเอว การปวดตะโพกนะคะ อันนี้คือในเรื่องสุขภาพ ปวดหลัง ปวดบั้นเอว ปวดตะโพกค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องระวังในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงชะตาชีวิตที่เขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ไพ่ของเราแห่งโชคชะตาค่ะ เขาเรียกว่ามันก็คือเป็นรูทีนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในแต่ละวันของเรานะคะ อ่าอันนี้เติ้ลจบไปแล้วเนาะ คราวนี้มาคนที่สามนะคะคนที่สามนี่ชื่อวาดนะคะ น้องวาดนะ แฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินหนึ่งปีไปแล้วนะคะ อันนี้ของวาด อ่ะอันนี้เป็นของวาด การงานของวาดการเงิน การงานการเงินความรักสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะอ่ะมา ถ้าเป็นในเรื่องการงานในช่วงนี้นะคะงานจะมาเรื่อยๆนะคะงานจะมาเรื่อยๆจะได้ลูกลูกค้าที่มาส่วนใหญ่นะตอนนี้นะคะจะเป็นลูกค้าเก่าแก่ลูกค้าที่ดีลกันมานานลูกค้าที่ติดต่อกันมานานนะคะอันนี้ก็คือของวาดในเรื่องของการงานในช่วงนี้งานจะมาเรื่อยๆนะคะงานจะมาเรื่อยๆ ค่ะ การงานคราวนี้ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะการงานมาจากการเงินนะคะรายได้นะคะมาจากคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือค่ะจะมอบงานมอบเรียกว่ารายได้มาจากงานนะคะค่ะจะมีรายได้มาจากงานค่ะและงานที่มาในช่วงนี้มันก็คือจะเหมือนใบแรกใบนี้นะคะมาจากคนใกล้ชิดคนที่เรารู้จักหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะจะป้อนงานให้เราอยู่ตลอดเวลานะคะการงานการเงินคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรัก ความรักในช่วงนี้เขาเรียกว่ายังว่างๆยังโสดๆนะคะในเรื่องของความรักก็คือยังไม่มีอะไรหรือยังไม่มีใครเข้ามา ถ้ามีการคบหาใครอยู่ หรือมีใครที่เข้ามาในช่วงนี้มันจะเป็นความรักที่มันไม่มีความคืบหน้า นะคะเป็นความรักที่นะคะเขาไม่ได้แสดงอะไรออกหรือไม่มีการ action อะไรกลับมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าต่างคนก็คือต่างนิ่งต่างคนก็คือต่างเงียบนะคะนี่คือไพ่ในเรื่องความรักได้ไพ่สี่เหรียญสองก็คือในเรื่องของระยะทางในเรื่องของการห่างไกลค่ะ คราวนี้ไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งอะนะคะในเรื่องความรักเป็นไพ่เหรียญเข้ามาเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเสียทรัพย์กับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะเสียทรัพย์ไปกับในเรื่องของความรัก นะคะต้องระวังตรงนี้ด้วยหรือเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาหาเราในช่วงนี้นะคะระวังว่าเขาเข้ามาเขามองในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองจากเราเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้ามีการติดต่อมีพูดคุยกับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะก็คือต้องระวังนิดนึงค่ะการงานการเงินความรักไปแล้วเนาะคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพนะคะถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพช่วงนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกว่าช่วงนี้งานจะเข้ามาค่อนข้างดีอยู่ นะคะช่วงนี้งานจะเข้ามาดี นะคะการงานจะเข้ามาดีพองานเข้ามาเยอะเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการเขาเรียกนั่งทำนั่งทำงานนานๆแล้วเนี่ยแขนหัวไหล่นะคะปัญหาเรื่องแขนเรื่องหัวไหล่เรื่องข้อมือนะคะในการเขาเรียกว่าเจ็บเมื่อยนะคะค่ะปวดปวดเมื่อยค่ะปวดเมื่อยนะคะปวดเมื่อยที่ไหล่ที่แขนที่มือนะคะสุขภาพค่ะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระวัง นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเข้ามาก็คือได้ไพ่คิงเหรียญอีกนะคะ คิงเหรียญก็คือได้ไพ่เพิ่งจะมาควบกับไพ่ใบนี้จะคือในตำแหน่งของความรักหรือคู่ครองหรือคนรักค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าให้เก็บเก็บเขาเรียกเก็บตัวดีกว่านะคะ อยู่นิ่งๆดีกว่าค่ะ ระวังในเรื่องการเสียเงินเสียทรัพย์เพราะเรื่องเพราะในเรื่องของเพศตรงข้ามหรือในเรื่องของความรัก หรือเขาเรียกว่าความรักที่จะเข้ามาก็คืออาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองอะนะคะ หรือเข้ามาหลอกลวงในเรื่องของเงินทองไปจากเรานะคะอันนี้คือของวาด คราวนี้นะคะถ้าบทสรุปของวาดก็คือการงานการเงินนะคะ เราอยู่ในช่วงของเราที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะนะคะ ในเรื่องของความรักก็คือ อยู่เขาเรียกว่าครองตัวอยู่อย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะถ้าเข้าถ้ามีคนเข้ามาช่วงนี้ก็คือ มันจะเข้ามาในเรื่องของการที่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทรัพย์นะคะ หรือเป็นความรักที่อาจจะต้องแลกด้วยในเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์นะคะว่า คราวนี้นะคะมา คนที่สี่นะคะ คนที่สี่ก็คือดานะคะ ชื่อดา น้องดานะคะ น้องดาคนที่สี่ น้องดาคนที่สี่นะคะ น้องดา แฟนเพจตัวยงนะคะ แฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินปีไปแล้วนะคะ คนที่สี่ก็คือน้องดานะคะอ่า การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ อ่า การงานในช่วงนี้โอ้โหอึดอัดจังเลยนะคะ ดา น้องดานะคะ การงานของหนูในช่วงนี้จะอยู่ในภาวะที่โอ้โหอึดอัดมาก เบื่อมาก แต่มันทำอะไรไม่ได้อะมันต้องอดทนอย่างเดียว นะคะ อันนี้เครียดด้วยนะ เครียดกดดันนะคะ จากสิ่งรอบข้าง สิ่งรอบตัว คนรอบข้างอะไรต่างๆ บรรยากาศในการทำงานมันโอ้โหมันเบื่อน่ะ มันเบื่อแต่มันทำอะไรไม่ได้ มันเครียดน่ะ มันอึดอัดแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่อดทนนะคะ นี่คือของน้องดานะคะ การงานในช่วงนี้นะคะ คราวนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะ ถ้ามีในเรื่องของลูกหนี้นะคะ จะมีการหนีหนี้ ถ้ามีลูกหนี้หรือมีใครติดเงินเรานะคะ ก็คือเขาเรียกว่าไม่จ่าย ไม่จ่ายแล้วก็เหมือนกับจะหายหน้าหายตาไป นะคะ ในเรื่องของการเงินไพ่ตำแหน่งนี้ในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของเงินทองอย่าให้ใครหยิบใครยืมนะคะ ก็คือให้ไปแล้วเนี่ยก็คือเขาก็จะไปเลย หรือถ้าหนูมีลูกหนี้อยู่เนี่ย มีใครติดเงินหนูอยู่นะคะ เขาก็จะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่สนใจทิ้งปัญหาไว้ให้เรา นะคะ การงานการเงิน คราวนี้นะคะในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักระวังในเรื่องของการไม่เข้าใจกัน ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ต่อกันนะคะ หงุดหงิดใส่กันอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือในเรื่องความรักนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของความหงุดหงิดค่ะ การผิดใจกัน การไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องความรักค่ะ การงานการเงินความรัก แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ อ้าวหายไปใบหนึ่ง นะคะ สุขภาพ สุขภาพในช่วงนี้ก็คือระวังในเรื่องของอาหารการกิน นะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่า อาจจะเครียดอะนะคะ เพราะมันก็เลยมาลงที่ในเรื่องกิน กินอะไรก็อร่อย เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวค่ะ ช่วงนี้น้ำหนักจะขึ้นง่าย นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพงานเงิน ความรักสุขภาพแล้วก็สิ่งที่จะต้องระวัง อ่า สิ่งที่จะต้องระวังได้ไพ่ใบนี้อีก นะคะ ได้ไพ่ใบนี้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรนะคะ ความเครียดนะคะ ค่ะ การเสียดายกับโอกาสอะไรต่างๆที่มันหลุดมือไป ค่ะ รวมทั้งต้องระวังในเรื่องของสุขภาพญาติผู้ใหญ่คนสูงอายุในบ้านด้วย นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือใบนี้นะคะ ค่ะ การเสียดาย เสียดายกับสิ่งที่นะคะ เขาเรียกว่ามันพลาด หรือเขาเรียกว่าระวังในเรื่องของการทำของหายนะคะ ระวังในเรื่องของการทำของหายทรัพย์สินมีค่าตกหล่นสูญหายนี่คือต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้คือของน้องดานะ อ่า คราวนี้ไปของปุ๊กนะคะ คนที่สี่แล้ว คราวนี้มาคนที่ห้า นะคะ คนที่ห้า คนที่ห้านี่คือปุ๊กนะคะ ของปุ๊ก ปุ๊กก็คือแฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินหนึ่งปี แล้วก็เป็นลูกค้าที่ดูดวงกันมานานมากนะคะ อ่า อันนี้คนที่ห้าคือปุ๊ก การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพกับสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ของอาภา การงานในช่วงนี้ อ่า เป็นช่วงของวิการวิตกกังวลนะ นะคะ นี่คือของอาภา อ่า ของปุ๊ก อ่า ของปุ๊กนะคะ ของปุ๊กในช่วงนี้ในเรื่องการงานได้ไพ่ใบนี้เข้ามา ในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ โอ้ จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลย แล้วเดี๋ยวเงินมันจะเป็นยังไง จะหมุนทันไหม เงินจะพอไหมนะคะ เขาเรียกว่าคิดกังวลไปเอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะ การงานช่วงนี้เราจะเป็นอย่างนี้นะคะ การคิดการวิตกกังวลไปเองค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเรากังวลขนาดนี้นะคะงานเงินตกลงมันจะยังไงนะคะมันจะพอใช้จ่ายไหมนะคะกังวลไปหมดค่ะแต่ดีตรงที่ว่าหนึ่งนะคะมีคน support มีคนช่วยเหลือก็คือคนในครอบครัวเรานี่แหละนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันสองนะคะตำแหน่งการเงินของหนูได้ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ Magician ยังไงก็ผ่านยังไงก็รอด นะคะ Magician นี่ยังไงเงินก็หาได้ทันยังไงเงินก็หมุนได้ได้รอดนะคะอันนี้คือของปุ๊กนะคะตำแหน่งการเงินได้ไพ่ใบนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงนะคะในเรื่องของการเรียนรู้อะไรหลากหลายอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆก็คือจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเราในเรื่องของการเข้าไปเรียนรู้นะคะในเรื่องของการค้าขายต่างๆหรือแม้แต่ในสินค้าต่างๆที่เราไม่เคยขายนะคะอันนี้เรียกว่าการเรียนรู้ค่ะแล้วก็สินค้าต่างๆที่เรานะคะกำลังจะไปเริ่มกำลังจะจับกำลังจะทำก็คือจะเป็นเป็นธุรกิจหรือเป็นเป็นสินค้าที่วันข้างหน้าจะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีให้กับเรามากๆนะคะการงานการเงินนะคะคราวนี้ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองนะคะค่ะอันนี้ก็คือการแต่งงานแล้วเพราะคนแต่งงานแล้วได้ไพ่ใบนี้นะคะเขาเรียกว่าสองคนก็คือจะช่วยกันคิดช่วยกันหาช่วยกันสร้างในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆเข้ามานะคะนี่คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะนี่คือในไพ่ตำแหน่งความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดอะไพ่ใบนี้นะคะมันก็จะหมายถึงว่าการคิดฝันนะคะการคิดฝันแต่นี่คือเขาแต่งงานแล้วปุ๊บเขาแต่งงานแล้วก็จะหมายถึงว่าคนรักคู่ครองนะคะกับตัวเราเองเนี่ยนะคะในเรื่องของความคิดนะคะคิดในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะมีความคิดมากมายเลยช่วงนี้ไอเดียมาเยอะเลยนะคะ การงานการเงินความรักแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพช่วงนี้ค่ะก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าไงอะในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวในเรื่องของช่องท้องนะคะช่องท้องปวดท้องนะคะอันนี้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเหน็บชาค่ะ อ่านะคะการงานการเงินความรักสุขภาพอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังอะไรนะคะคือไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเข้ามานะคะซึ่งมันก็ตรงประเด็นที่ว่าช่วงนี้หนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะหรืออาจจะเดินทางบ่อยค่ะสองก็คือวันข้างหน้าหรือภายในปีนี้นะคะดวงหนูจะเป็นดวงที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ นะคะที่อยู่ที่ทำกินเข้ามานะคะนี่คือของปุ๊ก อ่าอันนี้ของปุ๊กไปแล้วมาเดี๋ยวคนนี้ของเล็กนะคะของเล็กคนที่เจ็ดนะคะมาคนที่เจ็ด คนที่เจ็ดก็คือน้องเล็กนะคะของน้องเล็กอ่า อ่านี่ของน้องเล็กนะคะ การงานนะคะ การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็สิ่งที่จะต้องระวัง อ่าอันนี้ของน้องเล็ก นะคะ การงานได้ไพ่ใบนี้นะคะ ได้ไพ่ อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นช่วงที่เราจะทุ่มเทไปทุ่มเทในเรื่องของการงานนะคะ ม้าทะยานไปข้างหน้านะคะ จะเป็นช่วงที่เราโฟกัสนะคะ โฟกัสหนึ่งไปในเรื่องของการงานค่ะ สองก็คือถ้ามีทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะเขาเรียกว่าไงอะขยันมาก ทุ่มเทมากนะคะ สายตาที่มองไปข้างหน้าไม้เท้านี่นะคะ ก็คืองานค่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือนที่เราจะโฟกัสไปในเรื่องตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะคะค่ะเขาเรียกว่าอย่างอื่นไม่เป็นไรนะคะ คือเขาเรียกว่ามีพลังกายพลังใจในการที่ก้าวไปข้างหน้า ในการที่จะพยายามอยากจะทะยานไปข้างหน้านะคะ อันนี้คือการงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในไพ่ใบนี้เข้ามาจะต่างจากอาภาเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องการเงินอาจจริงๆมันก็เหมือนกันแหละนะคะ ก็คือการเงินปีนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ยังไงเราก็ไปของเราได้ ยังไงเราก็ผ่านของเราได้ และยังหมายถึงว่าอันนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงในเรื่องของการโลกโซเชียล นะคะ โซเชียลหรือเครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์สื่อสาร การขายของออนไลน์นะคะ อันนี้คือการขายของออนไลน์ ในช่วงนี้ถือว่าเราไปของเราได้นะคะ ถึงแม้เราอาจจะยังไม่เห็นผลตอบแทนผลตอบรับที่มันกลับมาแบบมากมายก่ายกอง แต่เราก็ไปได้ เราสามารถทำได้นะคะ อันนี้ของน้องเล็กค่ะ การงานการเงินนะคะ การเงินยังไงเราก็ไปของเราได้แหละนะ การเงินและนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักสองคนมักจะมีอะไรขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องความรักในเรื่องชีวิตคู่อ่ะมักจะมีอะไรขัดแย้งกันอยู่ตลอดนะคะ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ การงานการเงินความรักนะคะ ในเรื่องสุขภาพอ่ะถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพก็คือในเรื่องของข้อมือการเจ็บข้อมือ เจ็บข้อมือเจ็บนิ้วนะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรง แล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่ารองเท้ากัดนะคะ เจ็บนิ้วเจ็บเท้ารองเท้ากัดพวกนี้นะคะ สุขภาพ คราวนี้มานะคะ ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังได้ไพ่ควีนเหรียญ เพราะฉะนั้นในช่วงปีนี้นะคะ เงินเขาเรียกว่าจะได้เงินมาเยอะก็จริง แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายเราก็จะเยอะด้วยเช่นกัน นะคะ อันนี้คือของน้องเล็ก แต่โดยภาพรวมปีนี้ในเรื่องการเงินถือว่าเราผ่านของเราได้นะคะค่ะ เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือสื่อสาร ใช้อุปกรณ์สื่อสาร หรือใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์กับเรา จะหาเงินหาทองให้เราได้นะคะ คราวนี้ของน้องเล็กไปแล้ว คราวนี้ของทรายนะคะ คนที่แปดคือทราย คนที่แปดคือทราย อ่าคราวนี้ของทรายนะคะ ทราย การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพกับสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ การงานได้ไพ่ Hermit นะคะได้ไพ่ Hermit ได้ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้เรียกไพ่จำศีลค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานช่วงนี้เราก็ไปของเราเรื่อยๆนะคะค่ะถ้ามีการสอบนะคะถ้ามีการสอบหรือได้หรือเรื่องงานที่ต้องมีการสอบในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเราจะสอบของเราได้นะคะค่ะช่วงนี้เขาเรียกไพ่ใบนี้เขาเรียกไพ่จำศีลนะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานประจำถ้าเป็นในเรื่องของงานที่ต้องมีการสอบการ อะไรพวกนี้นะคะก็คือจะสอบได้ค่ะ และเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบว่าเรียบๆเรื่อยๆของเราด้วยนะคะไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะไปเรื่อยๆค่ะ อ่าคราวนี้นะคะการงานไปแล้วคราวนี้ในเรื่องการเงินได้ไพ่สองเหรียญนะคะโอ้โหช่วงนี้รายจ่ายรับซ้ายจ่ายขวานะคะหมุนไปหมุนมานะคะแต่ถามว่ารอดไหมรอดแต่มันไม่เหลือรับซ้ายจ่ายขวานะคะการเงินก็คือรับซ้ายจ่ายขวาค่ะบริหารจัดการให้ดีๆนะคะนะคะเพราะว่าถ้าเงินหล่นไปมือนึงเนี่ยนะคะมันเหลือมือเดียวมันจะไม่พอใช้เอานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาเรียกว่าการเงินของทรายเนี่ยเป็นเงินหมุนนะคะได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปค่ะการงานการเงินคราวนี้ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเรื่อยๆนะคะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาต่อกันนะคะ การงานการเงินความรักถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพได้ไพ่ Hierophant การนั่งนานๆนะคะนั่งแล้วเจ็บสะโพกนั่งแล้วเจ็บบั้นเอวนั่งแล้วปวดหลังนะคะจะลุกจะนั่งก็คือจะปวดหลังปวดเอวนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เหนื่อย นะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า รับมือกับอะไรต่างๆที่เราจะต้องเจอแต่ถามว่าเราสามารถรับมือได้ไหมเราสามารถรับมือได้นะคะเขาเรียกว่าใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว นะคะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวได้ นะคะอันนี้ของทรายนะคะคราวนี้นะคะ คนสุดท้ายแฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินหนึ่งปีไปแล้วนะคะคนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ก็จะ เป็น เตี้ยนะคะชื่อเตี้ยนะคะน้องเตี้ยน้องเตี้ยนี่ก็ดูดวงกันมานานมาก น้องเตี้ย อ่า นะคะ อ้าวไปกระเด็นตัดใหม่ ของน้องเตี้ย การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ สิ่งที่จะต้องระวัง อ่า อันนี้ของน้องเตี้ยนะคะ การงานช่วงนี้ โอ้โห ไอเดียเยอะ โปรเจกต์เยอะนะคะ คิดอยากจะทำอะไรขึ้นมานะคะ หาอะไรทำใหม่ๆขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าการมองหาที่ การมองหาทำเลสำหรับการทำมาหากินสำหรับการค้าขายด้วยนะคะ ก็ในช่วงนี้ก็คือจะเจอที่ที่ถูกใจ จะเจอทำเลที่ถูกใจนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าก็คือนะคะ ไม้เท้า ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมว่าไม่แตกหน่อออกมาด้วยนะคะ อันนี้ยังหมายถึงว่าการเปิดสาขาการเขาเรียกเปิดสาขาน่ะนะคะ หาสาขาเพิ่ม หาสถานที่ทำมาหากินเพิ่ม ซึ่งเราก็จะเจอที่ถูกใจในไม่ช้านี้นะคะ ของเตี้ยนะคะ การงานการเงินได้ไพ่ The Sun The Sun ถือเป็นไพ่ที่ดีในตำแหน่งการเงินนะคะ ยังหมายถึงว่าจะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีและดีมากๆเลยค่ะ การงานการเงินนะคะ คราวนี้ในเรื่องของความรักค่ะ เรื่องความรักก็เป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงที่ช่วยกันทำมาหากินหาเงินหาทองนะนะคะ ไม้เท้าแต่ละอันเห็นไหมคะ มีแตกหน่อแตกใบอะไรออกมา แตกยอดอ่อนออกมาค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ช่วยกันทำมาหากิน ถึงแม้บางครั้งอาจจะมีบ้างนะคะ ที่อาจจะรู้สึกเอออึดอัดไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรรุนแรงนะคะอ่าความรักไปแล้วเนาะ คราวนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ถ้าสุขภาพตัวเราเองนะคะ ในช่วงนี้ก็คือยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ จะมีก็แต่ในระวังในเรื่องของสุขภาพญาติผู้ใหญ่คนสูงอายุในบ้านนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คืองานจะเข้ามาเยอะ งานจะเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราจะต้องเป็น เป็นหลักอะ เป็นหลักให้กับทุกคนนะนะคะ เป็นหลักให้กับทุกคนในการทำมาหากินในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ที่เรารู้สึกว่าโอเค เราทำของเราได้ เราไปได้ เราเอาอยู่นะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ไพ่หกไม้เท้าก็คือในเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จนี่ก็คือหลังจากอดทน หลังจากผ่านความยากลำบาก หลังจากผ่านความเหน็ดเหนื่อยมาค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าจะมีความสำเร็จที่รอเราอยู่ปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นของเตี้ยเนี่ยชีวิตวันข้างหน้าชีวิตจะประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แต่จะต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทและในเรื่องของการเหนื่อย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเป็นผู้นำนะคะ นำทุกคนนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แฟนเพจตัวยงที่ติดตามกันมาเกินหนึ่งปีไปแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เป็นคำทำนายดวงฟรีนะคะสำหรับแฟนเพจตัวยงค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ